พิธีบวชเป๊ก สัณณ์ชัย เรียกได้ว่าตัดสินใจหันหน้าเข้าทางธรรม เพื่อเตรียมอุปสมบทเป็นครั้งที่ห้า สำหรับนักธุรกิจหนุ่ม เป๊ก สัณณ์ชัย เองตระกูล สามีของนักแสดงสาว ธัญญา ธัญญาเรศ ที่ก่อนหน้านี้ได้โพสต์ภาพนุ่งชุดขาว ยืนอยู่หน้าโบสถ์พร้อมเขียนแคปชั่นว่า เตรียมตัวเข้าสู่ทางธรรม และล่าสุดเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา ธัญญา ธัญญาเรศ ก็ได้เผยภาพเป๊ก สัณณ์ชัย เข้าพิธีอุปสมบทอย่างเรียบง่าย โดยเริ่มจากพิธีกราบเท้าคุณพ่อคุณแม่ เพื่อเป็นการขอขมา การปลงผม และรับศีลเข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์ซึ่งธัญญาก็ได้โพสต์ข้อความไว้ว่า ขออนุโมทนาบุญกับหลวงพี่เป๊ก หรือพระปัญญาชโย